นี่อาศัยความไม่เที่ยงนะที่ กระดุกดิกพลิกแพลงไปได้ เดินเหินไปได้ล้อรถเราก็หมุนได้ ถ้าไม่เที่ยงหมุนไม่ได้หรอกอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น นี่นี่มันมันมันดีอย่างนี้ จึงว่าโลกนี้มันอยู่ได้เพราะไตรลักษณ์ แต่เราไม่ชอบ อยากจะให้เป็นไปตามใจหวังทุกอย่าง ถ้าเป็นไปตามใจหวังทุกอย่างลำบากกว่านี้ ลำบากกว่านี้ ถ้ามันเที่ยงแล้วก็มีความสุขมันก็ลำบากกว่านี้ นี่มันพอดีแล้วมันมีมันสร้างความสมดุล โลกนี้มันสร้างความสมดุล ถ้าขาดความสมดุลโลกก็อยู่ไม่ได้ เราอยู่บนผิวโลกนี้ก็อยู่ไม่ได้อีก เกิดมาแล้วต้องตาย นี่มันสร้างความสมดุลถ้าไม่ตายโอ้ลำบากนะ ตั้งแต่โน้นมาถึงปัจจุบันจะมีที่ยืนไหม นี่แหละเราคิดให้ความเป็นธรรม แก่ธรรมชาติ อย่าคิดเข้าข้างตัว เมื่อให้ความเป็นธรรมแล้วจิตใจของเราก็เป็นธรรม ก็ยอมรับสภาพความเป็นจริงทุกอย่างแล้ว เมื่อพิจารณาบ่อยๆพิจารณาบ่อยจิตมันค่อยๆยอมรับยอมรับ ยอมรับโดย ปกติธรรมดา นี่ก็ยัง แต่รู้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าความหวั่นไหว ตามความเปลี่ยนแปลงของโลกธรรมยังมี เมื่อพิจารณาจริงๆจังๆอย่างพระอริยเจ้าทั้งหลายท่าน ยอมรับโดยสิ้นเชิงแล้วก็ปลงวางได้สิ้นเชิง ท่านก็ไม่มีทุกข์มันเปลี่ยนแปลงไปยังไง เกิดก็เกิดไปเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงไปตายก็ตายไปเรื่องธรรมดา ลงถึงความเป็นธรรมดาเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนอกจากธรรมดา นี่แหละธรรมทั้งหลายคือธรรมดาทั้งหลายนี่เอง นี่มันเป็นอย่างนี้ เราเกิดมาบนผิวโลกมาเจออย่างนี้ รับพรก่อนนะ ยะถาวาริวหังปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมัง ขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามะนิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สุขมัตถุสุขมัตถุสุขมัตถุอิดังพลังเอตัสมิงรัตนตยัสมิงสังฆสาระนเจตโสภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต
สา